สวัสดีครับ Put the right man on the right job นี่น่าจะเป็นประโยคที่ใช้ได้ดีในการบริหารจัดการบุคลากรได้ดีมาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาครับ มีงบประมาณมากมาย มีเทคโนโลยีมากมาย จะสร้างเครื่องบินใหม่มาใช้ก็คงทำได้ไม่ยาก ออกแบบใหม่ก็คงทำได้แบบง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเราสังเกตนะครับ เครื่องบินของสหรัฐอเมริกาบางลำนี่ใช้งานมานานมาก ก่อนปี 2500 ก็ยังมีนะครับทำไมถึงอยู่ได้กับประเทศที่มีเทคโนโลยีมากมายแบบนี้นะครับ แน่นอนครับผลงานนะครับ ไม่แน่จริงก็อยู่ไม่ได้ และหนึ่งในนั้นก็คือ a-10 Thunderbolt นี่คือชื่ออย่างเป็นทางการนะครับ ส่วนชื่อที่คนคุ้นเคยมากที่สุดก็น่าจะเป็น a-10 warthog เจ้าหมูป่านั่นเอง ด้วยความสามารถเฉพาะตัวที่ได้รับการยอมรับจนอยู่มาได้อย่างยาวนานนะครับ โดย A-10 ขึ้นบินครั้งแรกในปี 2515 ปีเดียวกับ F-15 eagle นะครับ แล้วก็เข้าประจำการในปี 2520 มีอายุ 43 ปีแล้วละครับ ตอนหลังมาเก้าอี้ของ A-10 เนี่ยเริ่มสั่นคลอนแล้วละครับ จากการมาของเครื่องบินลำใหม่ ราคาแพง พร้อมคุณสมบัติไฮโซนะครับ หลบเรดาร์ได้ มันก็คือ F-35A แน่นอนว่านี่คือเด็กนายนะครับ เส้นแข็งโป๊ก Fairchild Republic นี่คือบริษัทผู้ผลิต A-10 warthog ถ้าเทียบกับ Lockheed Martin นะครับผู้ผลิต F-35A แล้วเนี่ย Fairchild ก็เหมือนอู่ทำสีรถในเขตชนบทนะครับ ส่วน Lockheed Martin ก็เหมือนบริษัทยักษ์ใหญ่ ที่มีศูนย์บริการครบวงจรระดับโลกนะครับ แน่นอนผู้ใหญ่ต้องการนำ F-35A เนี่ยเข้ามาแทน A-10 แต่ว่าด้วยศักดิ์ศรีหมูป่านะครับยอมไม่ได้ศึกระหว่างหมูป่ากับหมูอ้วนจึงเกิดขึ้น สุดท้ายแล้วนะครับ หมูป่าชนะใสทีเดียว แต่ว่าเรื่องยังไม่จบครับหมูอ้วนยื่นศาลตีความนะครับ เรื่องก็จึงยืดเยื้อ และในที่สุดนะครับกองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกาได้ตัดสินใจให้ A-10 หมูป่าเนี่ยอยู่ต่อ และจะประจำการจนถึงปี 2040 นะครับ หรือว่า 2583 แต่ว่าจะตัดลดจำนวนลง 44 ลำ จาก 281 ลำนะครับ จะเหลือ A-10 เนี่ยเพียงแค่ 237 ลำ แล้วก็จะแบ่งเป็น 3 กองบินไปอยู่กองกำลังรักษาดินแดนหรือว่า Reserve Squadron นะครับ และปลดประจำการ A-10 บางส่วน จะช่วยให้มีงบประมาณในการอัปเกรด A-10 ให้ดีขึ้น ด้วยการสื่อสารที่ทันสมัยมากขึ้น การเชื่อมต่อข้อมูลที่ดีกว่าเก่า บนระบบการเข้าสู่สนามรบในอนาคตนะครับ แน่นอนว่าหน้าที่ของ A-10 เนี่ยอาจถูกลดบทบาทลงบ้าง ไม่บ้าบินเหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับ จะใช้ในสนามรบที่ไม่หนักมาก คือไม่มีระบบป้องกันทางอากาศเยอะนั่นเอง เพราะถึงแม้กองทัพเนี่ยจะมั่นใจขีปนาวุธและก็ปืนแกตลิง GAU-8A ขนาด 30 มิลลิเมตรของ A-10 เท่าไหร่ก็ตามนะครับ แต่ว่า A-10 ก็ไม่สามารถบินผ่านระบบป้องกัน HA-11 Book และ HA-15 Thor รวมทั้ง SA-24 หรือว่า SA-22 Panzer อยู่ดีนะครับ จะใช้ A-10 บางสถานการณ์เท่านั้น และอะไรจะมาแทน A-10 ในอนาคตแน่นอนครับ F-35 นั่นแหละครับ แม้ A-10 จะมีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมนะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยไม่ไหวแน่ๆ เพราะว่ามีความเร็วไม่มากนัก แต่ F-35A เร็วกว่า แล้วก็ยังเป็น stealth ด้วยนะครับ มีเซ็นเซอร์ที่ยอดเยี่ยม แต่ว่าปัญหาในตอนนี้นะครับ F-35 คือไม่มีปืนแกตลิง 30 มิลลิเมตรบรรจุ 1,174 นัดเหมือนกับ A-10 นะครับ เพราะว่า F-35 นั้นมีปืนแค่ 25 มิลลิเมตรบรรจุ 181 นัดเท่านั้นนะครับ และถ้าใครติดตามข่าวนะครับ จะทราบว่าตอนนี้กองทัพเนี่ยสั่งห้าม F-35 ใช้ปืนนะครับ เพราะว่าจะเกิดการแตกร้าวของตัวเครื่อง จนกว่าจะได้รับการแก้ไขนะครับ และปัญหาอีกอย่างของ F-35 ก็คือค่าใช้จ่ายในการบินสูงมากครับ 45,000 ดอลลาร์ต่อชั่วโมง หรือว่าประมาณ 1,440,000 บาทต่อชั่วโมงนะครับทำให้กองทัพเนี่ยสนใจโดรนติดอาวุธ ที่จะนำมาทำภารกิจสนับสนุนทางอากาศนะครับ การตัดสินใจของกองทัพอากาศในครั้งนี้เป็นชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของ A-10 Warthog ที่ประกาศให้รู้ว่าการที่จะเป็นตำนานได้เนี่ยไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ